สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงรองลุยสวนกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ มากับอาจารย์สหภาพกาญจนหิรัญพลค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่แหลม
ครับขอบคุณครับผมธนาดีการหรือวงเล็บป๋าแหลมครับ
ตอนนี้เรามาเที่ยวชมสวนกันเนาะ
ครับ
ที่นี่เป็นสวนทุเรียนพันธุ์อะไร แล้วก็อายุกี่ปีให้ผลผลิตยังไง มีความประทับใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปพบเจ้าของสวนกันเลยค่ะ
ครับ
ครับ ผมชลิตคำศิริครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านอะไรคะพี่
บ้านหนองโพรงครับ
บ้านหนองโพรง
ครับ
ตำบล
ตำบลทางเฟียนอำเภอแกลง
ทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
จังหวัดระยองครับ ครับ
แล้วก็ที่นี่เป็นหมอนเป็นอะไรบ้างคะ มีทุเรียนอะไรบ้าง
มีหมอนทองครับส่วนมากจะเป็นหมอนทอง
เป็นหมอนทอง
ครับ
อายุแล้วคะพี่
อายุก็เดือน8นี่ก็ได้6ปี
เดือน8นี่ได้6 ปี แต่ว่าเมื่อกี้เห็นมีต้นใหญ่ ๆ ด้วย
ก็มีอายุ30ปีอยู่ประมาณ20 21ต้น
ค่ะ รวมทั้งหมดมันกี่ต้นคะในพื้นที่นี้
103ต้นครับ
103 ต้นนะคะ
ครับ
แล้วก็พี่รู้จักกับผลิตภัณฑ์คู่หูได้ยังไงคะเนี่ย
ก็รู้จักกับพี่แหลมครับจริงๆก็รู้จักกันมาก่อน
ค่ะ
ครับแล้วพี่แหลมเข้ามาแนะนำไปเจอกันบ้านน้องสาว เอ๊ะว่ามาทำอะไร
<laughs>
ครับผม
ครับ
ค่ะแล้วพี่แหลมยังไงอะทำไมแบบอยู่ๆแบบ
ก็
แนะนำเห็นทุเรียนว่าคือมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทุเรียน
ไม่เห็นละโดยความที่คุ้นเคยรู้จักกันมานานมากตั้งตอนที่เป็นวัยรุ่น
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้เจอกันนานๆพอเจอก็ต้องเล่าเรื่องเก่านิดนึงก็เลย
อ๋อ
บอกอ่ะตัวเนี้ยดีเขาว่าอ่ะงั้นผมลองเขาว่าทำไม่ดีไม่ใช่พี่แหลมเขาไม่ใช้เพราะเขาก็เป็นชาวสวนที่ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
คือใช้ด้วยความเชื่อถือเชื่อใจกันว่ารู้จักกันมานานคงไม่โกหกแน่นอน
อ่า อืม
ครับผม
ค่ะพี่ชลิตทำสวนมานานกี่ปีแล้วคะจริงๆแล้วอาชีพทำสวนของพี่กี่ปีแล้วคะ
ทำสวนมาผมทำมานานแล้วแต่ก็หยุดพักไป
ค่ะ ค่ะ
ช่วงราคาทุเรียนที่ตกต่ำช่วงนั้นนะ
อ่าค่ะ
พักไปนานแล้วไปเล่นรถติดล้อรถเทรลเลอร์ไปอยู่มาบตาพุดอยู่นานแล้วก็เพิ่งกลับมาทำได้ เนี่ย6 ปี
ก็คือมาปลูกใหม่เลยใช่ไหมคะที่นี่
ครับปลูกใหม่อีก6 ปี
แล้วตอนนี้พี่ใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมานานแค่ไหนแล้วคะ
เข้าปี2ครับ
เข้าปีที่2หมายถึงว่าปีที่แล้วเนี่ยใช้แล้ว
ครับ ใช้แล้วแต่ยังไม่เต็มที่แต่ปีนี้เต็มที่ครับ
ค่ะแล้ว ยังไม่เต็มที่ ปีที่แล้วหมายถึงว่าพี่ใช้ตอนที่เก็บผลผลิตไปแล้วหรือเปล่าคะแล้วก็เอามาใช้อย่างนั้นป่ะ
ก่อนใช้เลย แต่ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
อ๋อ <laughs> ปกติเลยก่อนที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูค่ะพี่ใช้อะไรบ้างคะ
ก็ใช้ของอินทรีย์พันธุ์อยู่แล้วก็ปุ๋ยทั่วไปฮอร์โมนทั่วไปที่ใช้อยู่เนาะ
ค่ะ ก็คือเขาให้ใช้อะไรก็คือใช้หมดทุกอย่างเลย
ใครว่าดีก็เอาลองดู
แล้วตอนนี้มัน เริ่มปีแรกเลยที่ให้ผลผลิตตอนนั้นทุเรียนอายุเท่าไหร่คะ
ก็ยังไม่ได้5 ปี4 ปีกว่า
4 ปีกว่าเป็นยังไงบ้างคะพี่หมายถึงว่าผลผลิตที่ได้
ครับ ก็ มันได้น้อยอ่ะมันเพราะเรายังไม่ได้ใช้เต็มที่เหมือนปีนี้เพราะปีนี้เรามาลุยเต็มที่มาลงแบบใช้เต็มที่เลย
ค่ะ
ใบดีแล้วก็ออกดอกดีติดลูกดี
แสดงว่าเดิมก่อนหน้านี้พี่มีปัญหาเรื่องใบหรือเปล่าคะ
ครับมีเรื่องใบ
มันเป็นยังไงบ้างคะอาการของมัน
ปีแล้วใบร่วงหมด <laughs>
อ๋อ
โดนว่าอากาศร้อนเนี่ยใบร่วงหมดเลย
อ๋อ
ใบไหม้ใบร่วง
หมายถึงว่าทั้งอายุน้อยด้วยอายุมากด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ที่เราเห็นเมื่อกี้มันจะมีทุเรียนที่ว่า20 ปีขึ้นเนาะ
ครับ
อันนี้ค่ะหมายถึงว่าที่พี่บอกว่ามันฟื้นขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ปีแล้วนี่ต้นนี้ก็ใบหมดเลยนี่ต้นนี้ก็ใบหมดต้นแถวนี้ก็ใบหมดนั้นไอ้สองต้นก็หมด
อ่า อ๋อ ค่ะ
เต็มเต็มเนี่ยหมดแต่มันร่วงหมดเพราะช่วงร้อน
ก็คือ พอมาใช้คู่หูปั๊บได้จริงๆจังๆเลยปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะได้ผลผลิตปีนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ต้นที่บอกว่าไม่มีใบเลยอะที่ต้นมันเหมือนจะตายแล้วอะ
ครับ ครับ
อันนั้นก็คือมันฟื้นหมดเลยใช่ไหมคะ
ฟื้นหมดใบดกดำเลยครับใบหนาเลยปีนี้ใบหนาใบหนามากใบดกมากครับ
อ๋อ แล้วก็ลูกมันด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับลูกดกด้วย
อ๋อก็คือแสดงว่าเมื่อก่อนนี้มีปัญหาเรื่องใบแต่นี้เรื่องของรัดอ่อนแล้วค่ะพี่เป็นยังไงบ้างของการรัดอ่อนเพราะว่าทุกสวนบอกว่าอุ้ยมันเจอทุกปีเลยอะเรื่องรัดอ่อนนี่มันเป็นธรรมชาติเป็นปกติของทุเรียนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วคู่หูมันช่วยพี่ได้ยังไงบ้างคะ
ของผมมันรัดตลอดอ่ะมันเดิมใบอ่อนเดินตลอดลูกไม่ร่วง
ค่ะ
ลูกก็ยังติดเหมือนเดิมไม่ร่วง
อ่า อ๋อก็ยังไม่ร่วงก็มีการขยายเหมือนเดิม
ไม่ร่วง ครับ
ตอนที่เขาเปิดตาดอกอะพี่แหลมได้แนะนำยังไงบ้างคะตอนเปิดตาดอก
ก็บอกเขาว่า ใช้เปิดตาดอกเนี่ยใช้ติดฉีดใต้กิ่งเนี่ย
ค่ะ
สองซองหนึ่งขวด
สองซองสองซองหนึ่งขวด
ก็ให้เปิดสัก สองซองหนึ่งขวด
ค่ะเปิดยังไง
เพราะ เปิดฉีดใต้ท้องกิ่ง
จิตใต้ท้องกิ่ง
ประมาณ 2 ครั้งนะ
อ่า
สอง
เนี่ยผมก็ฉีดมา2 ครั้งนะครับ
แล้วคะ ห่างกันกี่วันคะพี่
ที่รู้สึกก็จะ10 วันนะ
4 วันแต่หมายถึงว่าการที่เราจะเปิดตาดอกได้อะมันจะต้องใบสมบูรณ์ก่อนใช่ไหมคะพี่อ๋อเราก็ต้องดูใบก่อนว่า
ใช่ใช่ใบสมบูรณ์ ครับ
1 ใบ2 ใบหรือ 3 ใบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็
ครับ ครับครับ แต่ผม 3 ใบ
อ๋อของพี่3 ใบแล้วก็ฉีดใต้ท้องกิ่งเลย
ครับ
2 ครั้ง
ครับ
ก็ปรากฏว่ามันก็ออกดอก
ออก
ใช่ไหมคะอันนี้พี่ต้องใช้ตัวอื่นช่วยไหมคะหรือว่าสารอะไรต้องโฉบต้องอะไรกันบ้างไหมคะ
ก็มี ใส่8 24ไปด้วย
อ๋อก็คือช่วยเป็นตัวช่วยเขาใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ตัวนี้ช่วยด้วยเนาะ
ช่วยใช่ ครับครับ ครับแต่ก็ใส่น้อยใส่ไปต้นโลเอง
อ๋อ
อ๋อใส่ทางดินช่วย
ก็
ครับใส่
ใส่ทางดินช่วยค่ะอันนี้
ครับ
เอาให้มันแน่ๆ
<laughs> แล้วตอนนี้ฉีดพ่นแล้วค่ะพี่ใช้อันนี้ของเรามันจะเป็นสารอาหารทางใบด้วยแล้วก็
ครับ
หมายถึงว่าพี่ใช้พ่นยังไงบ้างคะ
ผมปล่อยมาทางน้ำลงดินครับ
ทางน้ำลงดินเลย
สอง ครับ
ผสมยังไงคะ
สองชุด
สองซองสองขวด
2 ซอง2
สองซอง
ขวดต่อน้ำ1,000 ลิตร
ครับ
อ๋อแล้วก็ปล่อยมาเนี่ยตามสปริงเกิลนี่เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้พี่พ่นกี่ทุกกี่วันคะ
ก็ส่วนมากจะไม่7ก็10อยู่แค่
ไม่ 7ก็10แล้วทางดินล่ะคะหมายถึงว่าทางดินก็คือระยะเวลาเดียวกันไหมคะหรือว่าคนละ
ทางดินจะ15 วันครั้ง
อ๋อทางดินก็คือ ปล่อยมากับน้ำเนี่ยก็คือ15 วันครั้งแต่ถ้าทางใบนี่ก็คือ7
ครับ
ถึง 10เนาะ
ครับ แต่ช่วงปกติที่ยังไม่มีดอกนะผมจะปล่อย15
อันนี้
วันแต่ใส่ชุดเดียว
ค่ะ
ปล่อยมาแต่ช่วงมีดอกช่วงมีลูกนี่ผมเพิ่มเป็นสอง
อ๋อ ก็คืออัด อ๋อโอเคก็เพิ่มเป็น2
ซองสองขวด
ซอง2 ขวดก็คืออัดเขาเพิ่ม
ครับ ครับ
ช่วงที่เขาต้องการอาหารมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ที่ปล่อยลงทางดินเห็นพี่ชลิตบอกว่ามันช่วยเรื่องอะไรได้มั้งฮะเนี่ย
เชื้อราแน่ๆเลยครับเชื้อราเห็นเลยครับ
เชื้อราใช่ไหมอันนี้เห็นเลยใช่ไหม มันเป็นยังไงมันช่วยแบบไหนครับ
ก็ผมปล่อยมาแล้วไอ้ที่ราขาวๆอยู่มันหายอะ
ตามดินลาตามดินเนี่ยนะ
อ๋ อ
ครับ
คือปกติเมื่อก่อนนี้แสดงว่ามันมีใช่ไหมคะ
มี
คือพื้นที่นี้มันเป็นเพราะว่ามันชื้นด้วยหรือเปล่าพี่หรือยังไง
ชื้นมันฝนตกนะฝนชุกช่วงนั้น
พี่เคยน้ำท่วมไหมคะเนี่ย
ไม่ท่วมอ่ะ
ไม่ท่วมใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็มันชื้นมีฝนตกชุก
ครับไม่ท่วม ครับ
ก็เลยเกิดมีราบ้างแต่ว่าพอ
ครับ
นานไหมฮะจากปล่อยลงไปแล้วเชื้อรามันหายไป
พออีกวันสองวันมาดูได้เลยไหม
วันสองวันเท่านั้นเอง
ไม่มีแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องที่ดีกับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ ครับ
นี่ปล่อยคู่หูมหัศจรรย์ลงดินเลยเชื้อราหายไปเลยแค่วันสองวันเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ตอนนี้ในเรื่องของผลผลิตตอนนี้ที่เราเห็นคือลูกค่ะมันเยอะมาก ตอนนี้ทุเรียนอายุ
สายแบกเลยปีนี้
เดือน ไหนนะพี่ครบ6 ปี
เดือน 8
เดือน8จะครบ6 ปีทุเรียนนี่ยัง5 ปีกว่านะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ที่เราถ่ายอยู่นี่เดือนเมษานะคะเพราะฉะนั้นยังเหลืออีกตั้งหลายเดือนเนี่ยกว่าจะครบ6 ปีแต่ว่าลูกตอนนี้ที่พี่เก็บไว้เนี่ยแต่ละต้นเนี่ยมันเยอะอยู่นะคะพี่กี่ลูกคะเนี่ยพี่ได้นับบ้างไหมอ่ะ
โอ้ก็ตั้งแต่50 80
ทำไมพี่กล้าไว้ขนาดนี้
90ก็มีนะ
อ๋อทำไมพี่ไว้เยอะขนาดนี้
ก็ต้นสมบูรณ์นะ
ค่ะวันนั้นที่เรามาเนี่ย
ใบดีใบดีต้นสมบูรณ์
กระดุมเนาะวันนั้นที่เรามากระดุมอยู่ที่ประมาณ70
ครับ
ลูก
70ครับ
แล้วก็ตัดไปแล้วด้วยนะคะวันนี้ที่เรามาเนี่ยวันนั้นที่เรามาดูกันเนี่ยก็คือกระดุมยังสวยมากเนาะแล้วก็เยอะมากแล้วพี่บอกว่าทำไมปีนี้พี่ได้มีเก็บลูกไว้ได้เยอะขนาดนี้
ครับตัดไปแล้ว ครับ ก็ต้นใบดีผมเลยก็ลองเอาไว้ดูว่าจะเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรก็
ค่ะ
อยู่ได้
กระดุมที่ไว้70 ลูกกับปีที่แล้วพี่ไว้กี่ลูก
35
35 ลูก
35
ปีที่แล้ว
ตัดแล้วใบเหลืองเลยอ่ะ
ปีนี้ตัดแล้วเป็นยังไงพี่
ไม่เป็นไรเลย
โอ้ ปีนี้ใบยังดำเหมือนเดิม
ใบยังดำอยู่
อ๋อก็คือปีที่แล้วเนี่ย35 ลูกเนี่ยก็คือตัดแล้วใบเหลืองเลย
ใบเหลืองเลย
ก็คือจะทิ้งใบทิ้งต้นหมดแล้วใช่ปะจะทิ้งกิ่งแต่ว่าปีนี้70 ลูก
70
ก็คือยังสวยเป๊ะเลย
เหมือนเดิมครับไม่เป็นไรไม่เปลี่ยนเลย
แสดงว่าเมื่อก่อนที่พี่จะใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูเนี่ยคือตอนนั้นทุเรียนมันก็ยังเก็บได้น้อยใช่ไหมคะ
ครับแน่นอน
กลายเป็นว่าผลผลิตที่เพิ่มขึ้นมาพี่คิดว่ามันตัวนี้ช่วยได้เยอะไหมคะคู่หู
ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะเลยครับ
อ๋อทำให้เขาเก็บลูกได้มากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่แต่งไหมคะเนี่ยลูกอ่ะ
ก็แต่งนะแต่งแล้วแต่งอีกมันสวยหมดทุกลูกเราแต่ง
<laughs> เสียดายใช่ไหม
จะได้
พอมันสวยก็เก็บไว้
เก็บไว้
แต่ตัวไหนอยากจะร่วงก็ร่วงไปใช่ไหมอยากจะหลุดก็หลุดไป
ครับ ไม่สลัดเลยดูไม่สลัดเลย
ไม่สลัดเลยใช่
<laughs> ไม่ร่วงอีก
ใช่เพราะว่ามันเหลือเยอะอยู่ไงพี่แหลม
เยอะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่เดินไปดูโอ้โหทุเรียนอ่ะ8 ลูกคือเป็นพวงเลย
ครับ
ครับ
อันนี้มีหนอนไหมคะพี่
ไม่มี
ปกติแล้วเนี่ยเวลาพี่เก็บนะคะปีก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมันเจอหนอนไหมคะ
เมื่อก่อนนะมันอยู่ที่การฉีดยา
การฉีดยา
ฮะอยู่ที่การฉีด
ถ้ายาถึงหรือว่าระมัดระวังดีๆก็คือหนอนก็ไม่มากวนใช่ไหมคะ
ครับไม่ควร
แต่ตอนเนี้ย8ลูกเนี่ยเป็นพวงเลยอะ
ครับ
แล้วก็มีตรงโคนต้นไอ้ตรงออกมาจากต้นเลยพี่คิดว่าไงตอนแรกอะค่ะที่เห็นอยู่
มันมีอยู่4ลูกผมเลยเอ๊ะมันจะโตไหมเลยเอาไว้2ลูกพอมันก็โต
โอ้
แต่ปกติแล้วมันจะไม่โตใช่ไหมคะ
โห
ไม่โต
อ๋อเขาจะต้องตัดทิ้งใช่ไหมถ้ามันเกิด
แต่มันนานแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ร่วงไง
คือ อ๋
มันปล่อยของมันเอง
ปล่อยให้
อแต่อันนี้ก็คือไม่ร่วงด้วย
ไม่ร่วง
เนี่ยอยู่เดี๋ยวจะลูกใหญ่ด้วยค่ะตอนเนี้ยและที่นี่ก็คือใกล้ตัดหรือยังคะพี่ทุเรียนที่นี่
ก็ตัดเดือนนี้แล้วครับ
ตัดเดือนนี้แล้วเห็นบอกว่าพรุ่งนี้แล้วเนาะ
มี15กับปลายเดือน
อ๋อมีวันที่15แล้วก็ไปปลายเดือนอีกรุ่นหนึ่ง
ครับครับ
ที่นี่คือมี2รุ่นนะคะ
ครับสองสามรุ่นนะสามรุ่น
อ๋อ 3 รุ่นใช่ไหมคะ
สามรุ่น
รู้สึกว่ายังบางต้นก็ยังมีดอกออกมาอีกนะคะเนี่ย พี่ก็ยังไม่ได้เก็บ
ครับ
ดีเลยอะค่ะรุ่นดอกมาอีกแล้วนะคะ
ครับ
พี่ว่าเป็นไงลูกก็คือภูมันจะขยายเร็วเนาะพี่เนาะ
เร็วเร็วเร็วสารอาหารเราดีมากครบมา
ทดสอบหรือยังว่าลูกไหนขาดแต่เรากะประมาณ3 โล 4 โลน้ำหนักดีไหมมี
น้ำหนักดีมากเลย
ครับผม
เอาละคะกระดุมที่ตัดไป
ผม ที่รู้โดนฉีกไปอ่ะผมไปชั่ง3 โล 3 โลกว่า
ที่กิ่งหมายถึงว่ากิ่งมันฉีกอะคะ
ครับมี5 โล
อ๋อ
7อยู่ลุง
เหรออ้าวแล้วกระดุมที่พี่บอกว่าเท่าไหร่นะที่พี่ตัดไปอะกี่เข่งนะพี่ต้นหนึ่งอะ
4 เข่งไม่สองต้นสองต้น
2 ต้น4 เข่ง
ครับ
4 เข่งนี่ได้ตังค์
50,000
50,000 เยอะโลเท่าไหร่240
240 กับ 200
พี่บอกว่าแหมรู้งี้ปลูกกระดุมให้หมดก็ดีเนาะค่ะแต่ว่ากระดุมก็อย่างที่บอกว่าต้นหนึ่งก็70
200 กว่าเนี่ยอ่านได้200 กว่า
ลูกแล้วค่ะ
ครับต้น
พี่มีกี่ต้นกระดุมอะ
มีอยู่3ต้น
ไหนมาดูนี่3 ต้นยังได้เงินตั้ง50,000เนาะคือตอนนี้ก็จะเป็นเหลือแต่หมอนแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เหลือแต่หมอนแล้วต้นที่มันใกล้จะตายเนี่ยที่พี่บอกว่าตอนนั้นก็คือสภาพเขาก็คือ
ครับ
มีปัญหาแล้วใบร่วงแล้วไม่มีใบ
ใบเนี่ยปีที่แล้ว ตัวนี้ไอ้ต้นเก่านี่ได้ลูกไม่กี่ต้นเลยนะ
คือ
อ๋อเหรอ
ช่วงปีที่แล้วที่ผมเข้ามาลักษณะใบเนี่ยมันจะไหม้ใบมันจะไหม้ที่ปลาย
อ่า
ใบร่วงหมดใบร่วงหมด
เยอะแล้วร่วงแต่ปี
ร่วงหมด
อ๋อ
นี้เนี่ยมองน้อยมากหาแทบไม่เจอปลายใบจะไหม้เนี่ยน้อยมาก
อ๋อ
เพราะใบมันสมบูรณ์
ค่ะ
ปล่อยก็ปล่อยไปเลย
นี่มาพาดตัวนี้น้ำน้อยไป ไม่เป็นไร
แต่ว่าก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยแล้วก็สวยด้วยเนาะพี่แหลมเนาะมันผิดกับปีที่แล้วเลยใช่ไหมคะพี่
ปีหน้าเราแก้หมด ปีหน้าเราแก้หมด ผิดครับคนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย
ผิดเลย ค่ะชื่นใจป่ะพี่
ก็ชื่นใจ
เนะชื่นใจเพราะว่าปีที่แล้วพี่เก็บได้กี่ตัน
5 ตันกว่า
5 ตันกว่า ปีนี้ พี่เขา
คาดการณ์พี่
ดูแล้ว
ก็15ขึ้นเนี่ย
15ฮะ
15 ขึ้นใช่ไหมคะหมายถึงว่าอันนี้พี่กะจากน้ำหนัก
ครับ
แล้วก็ดูจำนวนลูก
ครับที่นับลูกไปแล้ว
พี่ประมาณการไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ผมฟันธงว่าต้องเกินแน่นอนเพราะน้ำหนักมันดี
โอ้นับลูก <laughs> เหรอ
4,600
4,600 ลูก
4,600 ลูก
คูณด้วย4 กิโลเข้าไป
โอ้
ยังต่ำ
ก็เฉลี่ยต้นหนึ่งก็ประมาณสัก40เนาะเฉลี่ยนี่เราเฉลี่ยเนาะแล้วก็ 4,000 กว่าลูกคูณด้วยกี่กิโลคะพี่มันไม่ใช่3แล้วมั้งเนี่ย
มันผมว่ามันเกินเยอะ
มัน ใช่ดูแล้วจะไป
ดูนะอย่างนั้นนะลูกตรงนั้นนะ
ค่ะ
พันลูกก็ 4 ตัน
มันสี่กว่าเลย
ใช่
4,000 ลูกก็4 30 4 4 16ทีนี้มันเกินไง
4 4 16 โอ
เอางี้แล้วกันแบบเอากันง่ายๆถ้า15
้
ตันลงเดี๋ยวจ่ายปุ๋ยยาให้ฟรีถ้าเกินผมเอา
อันนั้น <laughs> เอ เอี่ยวด้วยได้ป่ะเนี่ย
คุยกันสนุกสนุก
ค่ะ ค่ะอยากให้พี่ฝาก บอกทางบ้านหรือทางผู้ชมหรือทางเกษตรกรที่แบบยังกล้าๆกลัวๆที่จะทดลองใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูของเราอะค่ะอยากให้พี่ ให้ความมั่นใจเขานิดนึงค่ะ
ครับท่านที่ยังไม่ได้ใช้หรือยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับใช้เถอะครับ ดีแน่นอนครับ ใช้แล้วได้ผลครับ ใบดกหนาดำ แล้วใบอยู่ทนด้วยครับใบทน
และสิ่งสำคัญก็คือลดต้นทุนถูกไหมครับ
ครับลดต้นทุน
โอ้ใช่เรื่องลดต้นทุน
ลดต้นทุน
อันนี้ค่ะเรื่องของลดต้นทุนเนาะ
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าเรื่องของการลดต้นทุนที่พี่มองว่ามันช่วยลดได้แค่ไหนคะเรื่องของต้นทุน
ก็ลดไปเยอะเลยฮะลดไปเยอะเลย
เพราะว่าเมื่อก่อนเมื่อกี้แหม่มถามพี่ไปแล้วเนาะว่าพี่ใช้อะไรบ้างใช่ป่ะ
ก็ใช้
ก็คือพี่กี่ตัวเอาง่ายๆสมมุติอะ
<laughs> มั่วหมดมั่ว
ถังนึงเนี่ย1,000 ลิตรพี่ใช้ยากี่ตัวดีกว่าเมื่อก่อนเนี้ย
โอ้เยอะเยอะหลายตัวหลายตัว
งงบางทีผสมไม่ถูกผสมหรือยัง
มันถึง10 ไหม
ไม่ถึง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 
มันถึง 10 ตัวไหม ไม่ถึงใช่ไหมแต่ว่าก็คือเยอะ
สี่สี่ห้าเนี่ย
4-5 ตัวเนาะก็คืออะไรที่ใครว่า
บางถังก็หกตัวอะไรมันเป็น
ที่เขาว่าดีคือใส่หมด
เขาก็จัดมาอย่างนั้นเลย
อ๋อ <laughs> หมอยาจัดให้ใช่ปะก็คือเราก็ใช้ไปตามนั้น
เขาจัดให้ ครับผม
ใช่
ตอนนี้พอมาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูแล้วอ่ะพี่ใช้อะไรอีกบ้างคะ
ก็มียาฆ่าแมลง
ฆ่าแมลง
ก็แค่นั้นแหละ
ฆ่าแมลง
อ๋อเพราะถ้าลาไม่มีก็คือไม่ใช้
ครับก็ถ้า ตอนนั้นเราก็บวกลาไปด้วย
ถ้าเราไม่มั่นใจ
แต่ ไม่ต้องไปฉีดบ่อยไงผมไม่ต้องฉีดบ่อย
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
ยามัน
ก็คือสรุปก็คือหลักๆคือเนี้ย
ครับ
คือ
ไม่งงไม่สับสนเนาะ
ใช่ใช่
ฆ่าแมลงครับบูแพนไคโตซาน
ก็คือ ให้พี่ฝากทางบ้านนิดนึงค่ะเพิ่มเติม
ก็ให้หันมาใช้ชุดคู่หูของเราครับ ใช้ดี ได้ผลแน่นอนครับ ใช้แล้วรวยอะครับ
<laughs> ใช้
ใช้แล้วรวยครับ
ใช่ใช้แล้วรวย
รวยแน่ครับ
ใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ครับ ใช่ใช่ใช้แล้วรวย
ใช่
ครับผม
ช่วยแบบนี้
เดี๋ยวมีนี่เหรอมีนี่ป่ะ
ครับ
ไม่มีฮะ
ไม่มีใช่ไหมจะได้บอกชัดๆว่าถ้ามีนี่จะได้ปลดหนี้ได้
ตั้งแต่มาอยู่ WCI นี่ไม่มี <laughs> ครับผม
อย่าลืมชวนพี่ไปเที่ยวด้วยนะคะสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนในฝัน
โอเค
ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เราก็ขอขอบคุณพี่ชลิตนะครับ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เปิดโอกาสให้ทางพวกเราได้มาถ่ายทำในวันนี้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียน
ครับ
นะครับ และก็ถือโอกาสช่วงนี้เชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ มาช่วยกันลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไรแล้วก็จะทำให้เกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์เคล็ดลับนะครับ เพิ่มเติมว่าถ้าจะให้ผลได้ผลดีและชัดเจนและแตกต่างต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
ครับ
นะครับ ก็จะได้ผลดีอย่างพี่ชลิต นะฮะช่วงนี้เราทั้ง4คนขอลาทุกท่านไปก่อนคอยติดตามผลงานของพวกเราอีกต่อไปเป็นระยะระยะนะครับเราทุกท่าน4คนนะครับลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดี
สัวัสดี
บ
ครับ
ค่ะ เวอร์แพนหญิงเกษตร
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้